สวัสดีครับผม ERROR MAN ครับ คลิปนี้พอดีเปิดโครงดูนะครับ ก็ จะทำ ช่องวางแบตใหม่นะครับ ช่องเดิมมันเล็กไปนะครับ ก็เลยจะ ทำช่องใหม่ให้มันใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะครับ พอดีได้เปิดโครงดูก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ ก็ดูจากงานนะครับ งานเป็นงานที่ ผมว่าดีนะครับเนี่ย ดูดูน็อตทุกตัวเนี่ยเขาให้มาเป็นสแตนเลสหมดนะครับ ชุดนี้มันจะโดนน้ำโดนฝุ่นตลอดอะสนิมไม่ขึ้นนะครับ เป็นสแตนเลสหมด <coughs> ตัวโครงสร้างผมว่ามันก็แข็งแรงดีนะ ป้องใหญ่ดี อันนี้ชุดท้ายที่เป็นช่องวางกล่องพวกนี้นะครับ จะมีรอยเชื่อมอะไรพวกเนี้ย อันนี้เป็นชุดพักเท้านะครับ เป็นแบบกดแล้วมันจะล็อกเนี้ย กดแล้วก็เด้ง เป็นล็อก ก็เอามาดูคร่าวๆนะครับ เผื่อไกด์เผื่อใครเกิดไอเดียนะครับ ก็ลองดูกันไปนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ